สวัสดีครับ วันนี้จะพูดด้วยเรื่องของอบเชยนะครับ อบเชยเป็นเครื่องเทศที่อุดมไปด้วยประโยชน์ ที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับ มีอะไรบ้างลองฟังกันดูนะครับ 1. ชะลอหรือหยุดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ 2. การกินอบเชยเป็นประจำช่วยลดความดันโลหิต ในคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงได้ 3. สารสกัดจากอบเชยอาจช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ หรือช่วยเรื่องเกี่ยวกับความจำได้ 4. อบเชยสามารถลดสภาวะการอักเสบได้ 5. อบเชยช่วยลดความดันของ LDL คอเลสเตอรอลในเลือดได้ เห็นไหมครับว่า อบเชยเป็นเครื่องเทศที่มีประโยชน์นะครับ ผมก็แนะนำให้ทานนะครับในรูปของส่วนผสมของอาหารนะครับ